ลูกรักทั้งหลายสำหรับเทพหน,น้านี้เวลานี้เป็นเป็นเวลาสี่นาฬิกาของวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเมื่อเช้ามืดพอตื่นขึ้นมาหลังจากที่นอนก็เกือบจะตีสี่เวลายามจะหลับประมาณตีสามเศษ เวลานี้ก็รู้สึกว่าเป็นเวลาสิบห้านากาสิบสี่นาทีหลังจากล้างหน้าเสร็จก็ถือโอกาสมาเล่าเรื่องสำหรับการเดินทางคราวนี้สูบรรดาลูกทันหลายฟังหลังจากที่ออกเดินทางมาจากกรุงเทพ เข้าไปในเขตของจังหวัดประโจคีรีขันเมื่อเข้าไปในบ่านของท่านพันเอกเล็กพันเอกตำรวจหน้พันตำรวจเอกเล็กปอตี้แล้วปรกากฏว่าทั้งสองคืนมีบรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนมารักมาคับข้างมากรูปซึ่งว่าเขาเหล่านี้มีศรัทธาเป็นอย่างดีคืนแรก แม้แต่เจ้าของบ้านจะปกปิด<ม>ก็จะมีข่าวลว่ไหลไปหาประชาชนแถวนั้นพากันมาหลายท่านสำหรับคืนที่สองซึ่งเป็นคืนสุดท้ายก็เดินทางก็คนมีคนมามากหนักยิ่งขึ้นจนทั่งล้นจากบริเวณห้องรับแขกววามจริงบริเวณห้องรับแขกของท่านก็รู้สึกวกว้างขวางใหญ่โตมาก แต่ทั้งนี้จะเห็นมันแบบพระอาศัยความดีเขาเจ้าของบ้านเป็นสําคัญเราเจ้าของบ้านเป็นคนมีน้ําใจอบอ้อมอารีรักเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นผู้ทรงธรรมที่กล่าวว่าเป็นผู้ทรงธรรมเจะเห็นได้ชัดเจเพราะท่านพันเอกเล็กพอตีเจนว่าท่านเป็นคนพูดน้อย ละมีจิตเมตตาปราณีเป็นอย่างมากสำหรับพัญญาของท่านเป็นคนพูดเก่งแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสน้ำใจชื่นบานพวกคณะของเราทั้งหมดไปวันนั้นมีแต่ความสุดชื่นหันษาทุกคนก็บอกว่ารักทั้งเจ้าของบ้านทั้งสองและก็รักท่านพันเอกประสานกับ แต่คุณนายสมพิษตลอดจนทุกคนเพราะว่าทุกท่านแทนที่จะเห็นว่าพวกเราเป็นแขกดูมันว่าทุกท่านจะเห็นว่าพวกเราเป็นลูกเป็นหลานของท่านมากกว่าความดีอย่างนี้บรรดาลูกรลักทั้งหลายจำไว้เป็นตัวอย่างเพราะว่าการเที่ยวไปจงอย่าเที่ยวดูแต่ภูมิประเทศ จงอย่าเที่ยวไปดูแต่เพียงว่าอะไรมันมีข้าวมันมีค่ามากที่ไหนมีของสวยที่ไหนควรจะซื้อเสียงท <c oughs> ั้งหลายเหล่านี้ถ้าเราดูาก็รู้สึกว่าจะดูแต่ผิวเผินแต่ถ้าหากว่าเราจะดูทึงจริยาของคนทําไมคนนั้นเขาจึงมีคนรักมากทําไมคนนี้เขาจึงมีคนเกลียดมาก แล้วทำยังไงบ้านนี้เขาจึงจนเพราะอะไรบ้านนี้เขาจึงรวยดูแล้วก็เอามาคิดคิดแล้วก็ทบทวนต่อไปว่าคนจนก็ดีคนรวยก็ดีคนที่มียศใหญ่ก็ดีคนที่มียศน้อยก็ดีใครเขามีความสุขมากกว่ากัน ความสุขนั้นจะมาจากไหนเห็นท่านพันตำรวจเอกเลกปะปาตีเวลานี้ท่านมีสุขอยู่กับธรรมท่านไม่เคยพูดถังว่าความสุขที่มีนั้นมาจากยศถาบรรดาศักดิ์หรือมาจากความร่ำรวยอารมณ์ที่น่าคิดจุดหนึ่งก็คือว่าท่านพันเอกพันตำรวจเอกเล็กปาปอตีคนนี้ ก็เคยพูดถึงว่าท่านเป็นคนไม่โกงไม่ทุจริตมาในสมัยเป็นตำรวจเคยพูดกับตำรวจคนอื่นในสมัยปัจจุบันด้านดีว่าเขาเถอะเหล่านั้นไม่ไม่อิ่มไม่เบื่อในการแสวงหาลาบสการะ <c oughs> ยิ่งหันมาถามเนาบาทสสำหรับท่านรองท่านเคยไปรองผู้กับการจังหวัดกรุงศรีอยุธยา เมืองนี้ถ้าคาดการอยาจะรวยก็รู้สึกว่ารวยไม่ยากจึงบอกว่าถ้านี่สนแสดงว่าท่านลองผู้กับการตอนง่ไปนิดหนึ่งที่โกงกับเขาไม่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะได้มาต้องได้มาด้วยการไม่ผิดกฎหมายและก็ขาวสะอาดจึงมีทุนน้อยกว่านายตำรวจปัจจุบัน ที่เขามีอาการอยากจะได้ทุกอย่างที่กฎหมายก็ชอบอยากก็ถูกกฎหมายก็ชอบถ้าก็เลยบอกว่าเท่านี้ก็รวยพอแล้วครับเพียงทรัพย์สินที่วิดามารดาให้กับเงินเดือนที่เก็บหอมรอมริบมาซึ่งไม่ได้ใช้ไปทางที่ไม่ชอบหรือว่าท่านเป็นคนไม่ชอบสุราดดเมรไร ไม่ใช่ท่านติดสุราเมาีัรหรือว่าสุราเมรัยมาติดท่านเป็นปัจจัยให้ท่านคนนี้เก็บหอมรอมริบทรัพย์สินได้ดีท่าก็เลยบอกว่าเท่านี้ผมก็รวยแล้วความรวยจริงๆมันอยู่ที่พอเท่านี้แล้วลูกหลักจงจำความสุขใจของท่านไว้ว่าท่านมีความพอท่านยังสุขใจ เพียงแค่เงินเดือนกับเงินที่ได้มาในทางสุจริตออกจากราชการแล้วก็มีเงินใช้มีบ้านอยู่มีสถานที่อยู่อย่างเป็นสุขอารมใจก็เป็นสุขและนอกจากนั้นจิตใจทของ้อาเราสนใจในสมถะภาวนาวิปัสนาภาวนาตัวอย่างประเภทนี้น่าคิดแล้วก็มาถึงจุดนี้จะต้องคิดกันอยู่สักนิดหนึ่ง คิดว่าเพราะอะไรจังหวัดประโจกคีรีขันจึงอดน้ำทั้งทั้งที่มีน้ำตกแล้วก็เพราะอะไรชาวครองปางมีน้ำอุดมสมบูรณ์ทางราชการยังต่อท่อน้ำมาให้ที่เป็นอย่างนี้พอมีความเข้าใจว่าจังหวัดประจวกคีรีขันที่มีน้ำตก แต่ว่าจังหวัดประจวกที่ดีขันเขาบอกขาดแคลนน้ำทั้งนี้ก็เพราะว่าคนไม่เห็นความสําคัญของน้ําตกเป็นปัจจัยอย่างหนึง่งแล้ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคลองปางอุดมสมบูรณ์ประดน้ําแต่ว่าขาดไฟฟ้าคนทุกคนต้องการไฟฟ้าแต่ว่าทางราชการตอประปาไปให้เป็นที่ไม่ถูกใจของชาวตลาดของฟาง แต่นี่พ่อไม่โทษร,ราชการฝ่ายปฏิบัติการเห็นจะเป็นเพราะความเห็นว่าความมีสําคัญต่างกันระหว่างไฟไฟกับน้ำทางราชการอาจจะเห็นว่าน้ํามีความสําคัญมากแล้วคลองบางแล้วเขาโทษคลองวานคลองวานนี่อยู่ใกล้ทะเลเกรงว่าน้ําที่หามาได้จะไม่พอทางราชการจึงไดจัดหาน้ําไปให้ การที่มีกําลังใจไม่เสมอกันระไหวงระหว่างการฝ่ายปกครองเลยคนที่อยู่ในพื้นที่ก็เป็นเรื่องน่าจาักใจนิดหนึ่งอย่างนี้ลูกทั้งหลายที่เป็นข้าราชการหรือไม่ได้เป็นข้าราชการหากว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต่อไปในภายหน้าก็น่าจะเอาเรื่องนี้ไปคิดว่าอะไรเป็นของก่อนอะไรคนหลัง งานที่จะพึงป,ปฏิบัติมีความสำคัญอยู่ว่าอะไรจะเป็นของขอก่อนแอละไลรหลังเท่านั้นเมื่อวันที่ยี่สิบวันที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยี่สิบเอ็ดตอนเช้าเวลาเวลาเจ็ดนากาสามสิบนาทีลาท่านจาของบ้านเดินทางต่อมาจังหวัดชุมพรแล้วก็ตั้งใจมาจังหวัดกระบี ระหว่างการเดินทางก็รู้สึกว่าเป็นไปได้วยดีไม่มีอะไรขัดข้องเดินทางด้วยอยๆมาเห็นป้ายจังหวัดตั้งอำเภอปะทิวตั้อำเภอท่าแสะมองไปนั้นด้านทางซ้ายมือไม่ไกลนักเป็นเขตของพมา่าก็รู้สึกในใจว่า,วาดินแดนแห่งนี้ก็เป็นเดินแดงประวัติศาสตร์ เมื่อเข้าเขตจังหวัดจุนพรถึงถึงสามแยกที่มีปั๊มน้ํามันรายกฏว่าท่านหม่อมบงหลวงวรวัตน์นวารัตผู้โดยการตรงไปฟ้าฝ่ายปิดสายใต้ท่านไปรอรับอยู่แล้วหยิบนาฬิกาขึ้นมาดูเห็นว่าเวลาสิบนาฬกาเศษนิดหน่อยท่านจะได้นำมา กินข้าวกลางวันกันที่อำเภอหลังสวนเหรับอำเภอหลังสวนนี่รู้สึกว่าเป็นอำเภอที่พ่อเห็นว่าเป็นของใหม่เราะว่าอำเภอนี้ผ่านทุกคราวไม่เคยแวะเข้าไปในอำเภอหลังสวนก็เป็นเรื่องแปลกที่จะของร้านขายอาหารอยู่ในห้องเดียวกันแต่เป็นสามเจ้ากลับกลายเป็นคนที่ไม่ถูกกัน จะต,ต้องกินข้าวอย่างมีระเบียบซื้อของใครกินตั้งเก้าอี้ของคนนั้นถ้าไปซื้อของคนอื่นมามันตั้งเก้าอี้เขาอ,อีกฝ่ายหนึ่งเจ้าของเขาจะไล่ให้ไปนั่งเก้าอี้ที่เขาจัดไว้โดยเฉพาะแต่ละเจ้าถ้าจะว่าถึงความมีระเบียบก็รู้สึกว่ามีระเบียบดีแต่เดียวว่ากระทิ่งใจปรานีกันก็รู้สึกว่าจะขาดไปหน่อย เป็นอนุวาทั้งสามฝ่ายสามรายด้วยกันที่ไปคู้ขายอาหารในห้องนั้นก็เข้าใจว่าจะไม่รักไม่สามากกัคคีไม่ถูกไม่ต้องกันเห็นจะเป็นเพราะเรื่องผลประโยชน์เป็นสําคัญขณนะที่มานั่งอยู่ที่อำเภอเกยียรติอำเภอหลังสวนอารมณ์ใจก็มีความรู้สึกนิดหนึ่ง ว่านับตั้งแต่ออกจากอำเภอหลังสวนเป็นต้นไปเราอาจจะเป็นบุคคลที่มีคนรักเป็นพิเศษจะมีคนคอยสังเกตการการขึ้นไหวของเราว่าเราไปไหนกันบ้างและคนที่แสดงความรักประเภทนั้นมันก็เป็นที่น่าหนักใจของพวกเราเหมือนกัน เ่อความรักประเภทนี้มันเป็นวความรักประเภทที่ฝากความอาลัยไว้มากกว่าฝากความคิดถึงมองสายตาบุคคลบางคนไม่ได้เดาค,ดค,ดคิดว่าเขาเป็นตรูแต่รู้สึกว่าเขาจะมีความแปลกใจในยี่ห้อรถของเรามากกว่า ร้านอาหารร้านนี้แปลกปรากฏว่าไม่มีห้องถ่ายปัสวะเข้าใจว่าจะเป็นห้องเช่าชั่วคราวใช้าขายของในเวลาเช้าถึงเวลาตอนเย็นและตอนค่ำเล็กน้อยเท่านั้นเมื่อเวลาสิบสองนาฬิกาตรงก็ออกเดินทางจากหลังสวนมุ่งหน้ามาจังหวัดสุราษฎร์ธานีในช่วงระหว่างทางก็รู้สึกว่า ดีปลอดทั้งหมดแต่ว่าก่อนที่จะถึงจังหวัดสุราธ,ธานีปรากฏว่าจะรถต้องแต่งเกิดยางไม่ดีต้องทำการเปลี่ยนยางคิดเึ่งถึงจุดนี้ก็ว่าคิดในใจว่าเป็นพ่อไหญ่รถคันนี้วิ่งจากทางเหนือถึงทางใต้ตะวันตกจตนออกมาแล้ว ชัดดยะเส้นทางกันมากวินี้เราเดินทางกันตั้งแต่เดือนธันวาคม2520แล้วก็มีหมายกำหนดการติดติดจะต้องประยุท์เอาแค่เดือนกฤษดาคม2521เป็นงานเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์สงเคราะ์บุคคลผู้อยากจนเข็นใจในถิ่นธุรกันดารที่หาที่เพึ่งใดยาก แต่ว่าความเมตตาบาณีของคณะเรากลับเป็นที่เพื่องเลงของบุคคลบางพวกบางคณะซึ่งหาว่าขัดผลประโยชน์บ้างทำดีเกินหน้าบ้างก้าวหน้าเกินไปบ้างและเรื่องทั้งหลายทั้งหมดที่พูดมานี้ขอลูกทั้งหลายจงอย่าคิดว่าเป็นของแปลก ยงทำความรู้สึกว่านั่นเป็นของธรรมดาของพวกเราทุกคนและก็เป็นของธรรมดาของชาวโลกโลกจะหาความสุขด้การสรรเสริญไม่ได้โลกจะมีความพอใจแต่เฉพาะการนินทาฝ่ายเดียวไม่ได้นินทาดันสรรเสริญเป็นของธรรมดาเมื่อเวลาศีรศิตาเสร็จนิดหน่อย ท่านมอมหลวงวรวัตรก็นําเข้าไปที่โรงไฟฟ้าฝ่ายพลิกของจังหวัดกระบี่ทาการเปลี่ยนยางกันที่นั่นเจ้าหน้าที่ของโรงงานไฟฟ้ามาหากันขับขังทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านผู้อำนวยการของท่านไปน่าใสายห้างนั่งอยู่ในห้องประชุมกันทั้งหมดปรากฏว่าในห้องประชุมหรือในโรงไฟฟ้าส่วนนี้ช่างมีความสุขเกิน มีเครื่องปรับอากาศกำลัง45ตันสองเครื่องผัดเปลี่ยนเวียงกันใช้แต่เฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์ต่างๆในการใช้ไฟฟ้าต้องอาศัยความเย็นเป็นของสำคัญเป็นไฟฟ้าครงหันไกนไอ้น้ำอยู่นันเป็นเครื่องใหญ่สำหรับ,บเครื่องเล็กๆเห็นว่าจะเป็นไฟฟ้า สำหรับใช้น้ำมันหรือแก๊สเคืออัตมาก,ก็ไม่ทราบกำลังตั้งใหมอ่อสามเครื่องเมื่อเจ้าหน้าที่ทำการเปลี่ยนยางเสร็จได้ส่างสนท่านนายกับเจ้าหน้าที่ของโรงไฟฟ้าตามส่งควรเวลา14สนาฬกาี่นาทีก็เดินทางออกจากโรงไฟฟ้ายางที่ใส่ไม่เรียบร้อยก็เข้าไปปรับยางในจังหวัดสุราธานี จังหวัดสุราษฎร์เป็นจังหวัดที่ประกอบไปด้วยความเศร้าโศกและความสลดใจเมื่อสมัยที่ทัางหญิงวิภาวดีรังสิษต้องถูกปืนของข้าศิษจากบ้านหลังครองอำเภอเวียงสะเริ่มเข้าไปในที่จังหวัดสุราษฎร์คราวนั่งเข้าไปแล้วก็แปลกใจเพราะที่สนามบินลงปลายกฏว่าหาอาหารบริโภคไม่ได้ แต่เราก็ไม่อยากเดินไปไหนแต่ความจริงร้านอาหารอยู่ไม่ไกลกันนะักเราไม่รู้จักเป็นที่แปลกใจมากว่าคนที่นั่นทำไมไม่มีคนสนใจได้เห็นใจ,ใจและใส่ใจกับพวกเราไปจะแดงไกลบ้างทุกคนเขาว่านั่งคุยกันเขาก็เป็นกันเองทุกอย่างสำหรับพวกเขา แต่พวกเราต้องนั่งเฉยๆพระเพื่อที่คนไม่รู้จักกับใครอันนี้เป็นเรื่องน่าคิดแต่เรียกว่าเห็นจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชาวสุราธ,ธานีบางพวกระบางคณะแต่หลายพวกลหลายคณะเข,า,ขาอาจจะมีจริยายิ่งไปกว่านี้แต่ว่าสนามบินคือฐานบินที่นั้น อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่นักบินก็ดีของกองบินก็ดีขอฐานบินก็ดีคนทั้งหลายก็ดีเราไปนั่งอยู่ตรงนั้นรู้สึกว่าเป็นคนเป็นตัวประหลายของคนทุกคนใช่จริงๆนั่งอยู่ตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกากว่าจะกลับมาได้ก็เป็นเวลาเกือบสิบสี่นาฬิกาไม่มีใครอยากจะทักทายปราศัย ความจริงที่พูดนี้เวลานั้นนั่งอยู่นอกฐานดินไม่ใช่ในฐานดินเป็นเส้นลาที่คนไปคนมายึงอยู่เสมอทั้งเจ้าหน้าที่ในฐานดินคนดีคนภายนอกคนดีไปนั่งอยู่แล่เราก็ต้องเป็นคนนั่งเศร้าหมอ่จากความตระนเอกสุดดินผู้กำกับที่ร้อยตระหนโทยุธนาโงขับหมดที่บุกถูกบาดเจ็บพอสมควร ที่ไปส่งกักนัหญิงพอมาถึงเราก็มีเพื่อนคุยนอกจากนั้นไม่มีเพื่อนคุยจริงๆอาการอย่างนี้รูครักรู้สึกว่าจะจืิดไปสําหรับคนภาคกลาง,งและภาคเหนือและภาคใต้เขาอาจจะเห็นว่าเป็นของธรรมดาเมื่อคนไม่รู้จักกันก็ไม่ควรจะคุยกันการนั่งเครื่องบินไปแล้วก็นั่งเค,ครื่องบินกลับ นั่งเครื่องบินไปคราวนั้นท่านที่นั่งอยู่บนเครื่องบินก่อนเป็นยศพลตรีทหารบกเมื่อเครื่องบินกลับเวลานั้นสําหรบบกรารนั้นถ้าจำไม่ผิดอาจจะเป็นยศพลตรีสรําหรบบนายตำรวจรู้สึกว่าทั้งสองท่านนี้ย่าอยู่ในเกงของการเศร้าใจหรือว่าตกใจที่ท่านหญิงวิภาวดีรังสิตต้องสิ้นชีวิต เราก็เหนาอีกเหมือนกันเป็นนั้นว่าขขอเดินทางต่อไปงานกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาเกือบสิบแปดนาฬิกาการเดินทางออกจริงได้สั่งคุณนนทากับคุณสมจิตให้หาอาหารเตือนตัวไว้เพราะเกรงว่ากว่าจะถึงกระบ,บี่ก็จะค่ำมากยังไม่ใช่สิบแปด เป็นเวลา17บเนาิกาเศษใกล้สิบแนาฬิกาเวลาเดินทางออกมาจากจังหวัดสุราธานีหรืออยู่ในจังหวัดสุราธานีคราวนี้เรามีแขกพิเศษมีรถคอยจะกดรอยตามบ้างบางทีก็วิ่งหลีกไปบ้างเวลาจะเราจะหลีกเขาเขาก็เดินทางช้าๆบ้างเป็นที่น่าสังเกต ออกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีมานิดเดียวรถเข้หมอมหลวงวรวัฒน์ทั่งยางไม่ดีเปลี่ยนมาใหม่ๆก็ปรายกว่ารถลายต้องจอดแต่ว่ารถสีส้มดัดแสงันนั้นซึ่งมีมะพร้าวสองสามลูกมีคนนั่งมาสามคนก็หลีกไปด้วยความเร็วเราใช้เวลากันอยู่ชั่วครู่หนึ่ง ยิ่งทำอย่างเสร็จแล้วก็วิ่งเรื่อยๆรายกฏว่าไปเจอรถสีส้มขน้นชะลอความเร็วคอยเราอยู่ข้างหน้าเมื่อเราหลีกไปแล้วเธอก็ขับเร็วขึ้นเป็นที่น่าสังเกตยิ่งเล้เตือนเจ้าหน้าที่ในรถเมื่อการเดินทางนับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธาน,นีเป็นต้นไปถึง,งยะลาไปและกลับนี่ถือว่าเป็นเขตที่มีคนรักเราเป็นพิเศษ รถวิ่งมาใกล้จะถึงคลองเล็กๆเล็กน้อยแรยกกฎว่าเจ้าตองแต่งอารวาสยางที่ใส่มายางไหนแตกต้องจอดเป็เี่ยนยางใหม่แรากฏว่าที่จุดนั้นเป็นที่สำคัญที่ท่านผู้ก่อการดีทั้งหลายเคยอาลวาสนี่ท่านหลายเหล่านี้ท่านอยู่ที่ไหนเราไม่ทราบ ยังได้ให้การแสองรักกับเจ้าหน้าที่ว่าเกรงว่าจะข้ามตามทางเมื่อเจ้าหน้าที่ทาการเปลี่ยนยางเสร็จก็เดินทางต่อไปถึงจังหวัดกระบี่เข้าเขตจังหวัดกระบี่ก็ปรายกดว่าเจ้าหน้าที่เขาหม่อมหลวงวรวัตรนวรัตจัดสถานที่้วยจะัตทะหารไว้ให้อย่างดีการเข้ามาถึงจังหวัดกระบี่คราวนี้สร้างความชื่นใจให้กับพวกเรามาก พาออะไรจังหวัดกระบ,บีเป็นจังหวัดประวัติศาสตร์อันหนึ่งที่ในข้าวต่อไปพ่อจะคุยให้ลูกฟังทั้งนี้ก็เพราะว่าจังหวัดกระบ,บีในสมัยหนึ่งต้องใช้ทําการรบหนักบริเวณที่สร้างโรงไฟฟ้านี้ปรากฏว่าเป็นบริเวณที่เกิดทําการรบกัญญนอะย่างหนักคนไทยและคนเจ้าของถิ่นคนไทยที่เป็นเจ้าของถิ่นก็มี คนไทยที่จอนมากนดีจากสุขโขทยัยมายึดพื้นที่อาจจะต้องเสียชีวิตบ้างแต่ว่าฝ่ายเจ้าของถึนเสียชีวิตมากกว่าฉะนั้นการรบคราวนั้นเราจะมีการชนะเป็นความชนะอย่างยิ่งใหญ่ของพ่อขอุนรามคำแหงทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพ่อขุนรามคำแหงสมัยที่ครองราชในจังหวัดสุขโขทยัย กำลังของเราที่แผ่ขยายลงมาทางทิศใต้ตกไปถึงสิงคโปร์แน่นสำหรับมาริจาวานี่ก็เป็นของเราลูกรักเห็นว่าคนโบราณฉลาดหรือว่าคนโบราณงโง่แต่ถ้าว่าดินแดนแห่งนี้ทางสายใต้เวลาที่เราเดินทางมานี่เป็นดินแดนของสงครามสงครามระหว่างพวกรักษาประเทศ กับสงครามที่บุคคลผู้ต้องการให้ประเทศเป็นทาสทำสงครามกันและเรื่องการสงครามนี้นั้นรู้สึกว่าทางสายใต้จะเปลี่ยนดีลาการรบเป็นการใช้แบบการลุนยาเทพคือใช้การเมืองมีความเห็นอกเห็นใจคนที่จะอ,อยู่ในเขตบังคับมากกว่าที่จะการทห,หารทหารคนไทยได้วยกัน นโยบายอย่างนี้ของท่านทางเลขาการก็รู้สึกว่าเป็นที่ประทับใจถ้าเราใช้อาวุธขับไล่กันคนดีก็จะกลายเป็นคนร้ายไปด้วยทั้งนี้ก็เพราะว่าคนดีที่อยูน่ในเขตคนร้ายเจ้าหน้นนาที่เจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ไม่สามารถจะคุ้มครองได้เขาก็จะต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของคนร้ายคนร้ายก็จะมาคับให้จักอาวุธต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ อย่างนี้ก็เราก็จะถือว่าเป็นการตาาประหายคนดีไปได้ในตัวเอาละสำหรับเรื่องราวของจังหวัดกระบีมองดูหน้าเทพไม่พอจะใช้พอจะเล่าให้ลูกทันหลายฟังในเมื่อโอกาสมาถึงสำหรับวันนี้ก็ขอยุติว่าจะเพียงเํ่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ลูกที่รักทุกคนสวัสดี